สวัสดีค่ะ จักรวาลกำลังส่งใครเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ให้คุณ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูนะคะว่า มีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นราศีหรือว่าลัคนาคุณหรือเขาได้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรวอก นักษัตรมะแม นักษัตรชวด นักษัตรฉลู นักษัตรระกา นักษัตรกุล นักษัตรจอ ราศีมังกร นักษัตรมะเส็ง นักษัตรกระต่าย ราศีพิจิก นักษัตรมะโรง มาดูนะคะว่าจักรวาลกำลังส่งใครเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ให้คุณนะคะ พลังงานนะเป็นการดูโดยรวมนะคะอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้นะคะอาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะที่กำลังจะเข้าไปเป็นรักครั้งใหม่กับใครบางคนอยู่นะคะ ให้ใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ10 ดาบ 8 ดาบ Queen of Pentacles Justice The Hierophant นะคะ จักรวาลกำลังส่งใครนะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณได้ มีความไม่เข้าใจกับคุณ มีความเจ็บปวดและเสียใจเกิดขึ้นนะคะ เขาหาทางออกไม่ได้นะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนคุณไปวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของเขาเสมอนะคะ และเขาก็มองว่าคุณเป็น Queen of Pentacles นะคะเขาแอบส่องแอบมองคุณตามโลกออนไลน์ได้นะคะหรือว่าสื่อต่างๆได้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเอง รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของเขาด้วยนะคะ เขาแอบส่องแอบมองแอบชื่นชมคุณอยู่ห่างๆนะคะ เขาได้ชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนว่าหากเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณ หรือว่ามีปัญหามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนเขาได้รู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขาต้องการคุณ และเขาอยากจะมามอบความถูกต้องความยุติธรรมให้กับคุณ หรือว่าความเสมอต้นเสมอปลายให้กับคุณนะคะ เขาคนนี้นะคะอยากจะมาเปิดเผยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ หรือว่ามาชัดเจนในความรู้สึกของเขา เขาอาจจะมาชัดเจนกับคุณนะคะว่าเขาอยากจะตกลงเป็นแฟนกับคุณนะคะ มั่นหมายแต่งงานได้เลยนะคะ The Hierophant นะคะ คือการความรู้สึกที่แบบเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ ไม่มีลับลมคมในนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเชื่อว่าคุณและเขาอาจจะเป็นคู่บุญคู่บารมีต่อกันด้วยนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ ถ้าเป็น10ดาบนี้ถ้าเกิดไม่ใช่คนเก่านะคะ เขาคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่มีความเจ็บปวดเสียใจในความสัมพันธ์มาก่อน หรือเคยอกหักมาก่อนได้นะคะ Six of Cups Wheel of Fortune The Magician The Empress Six of Swords เหมือนเขาและคุณเป็นคนที่มีปัญหามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ หากมีเรื่องหรือว่ามีปัญหาในอุปสรรคในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นไปนะคะ เขาจะกลับมาแก้ไขนะในส่วนที่เคยผิดพลาดไป หรือว่ามาแก้ไข หรือมาแก้ไขปรับเปลี่ยน อุปนิสัยบางอย่างของเขานะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันสั่นคลอนได้นะคะ คือมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาก็ได้เข้าใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ และเขาก็รู้ว่า หากเขาเคยทำผิดพลาดประการใดนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เหมือนเขาก็ได้รู้นะคะ ว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดไปกับคุณนะคะ เขามีความผูกพันกับคุณนะ Six of Cups บางท่านอาจจะเป็นคู่รักในอดีตชาติได้นะคะ รู้สึกว่าผูกพันกันมานะคะ เหมือนคุ้นเคยกันมาก่อน อาจจะจดจำสัญญาเก่ากันได้นะคะ แล้วก็บางท่านเป็นรักต่างวัยได้ รู้สึกอบอุ่นหัวใจนะ เมื่อได้อยู่ใกล้กันนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความสมบูรณ์ในตัวนะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี รักตัวเอง มีความอบอุ่นอ่อนโยน ดูแลผู้อื่นได้ดีนะคะ มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะคะ เขาเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ทำงานหลายอย่างในขณะเดียวกัน มีความสามารถหลากหลาย แต่ตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนว่ากงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะมีข่าวดีหรือว่าสิ่งดีๆ การเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Strength King of Swords Wheel of Fortune The Fool Five of Wands Five of Wands เหมือนเขาคนนี้นะคะ ได้ชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะว่าเขาต้องการอะไรนะคะ มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแน่วแน่นะคะ หรือว่าได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยวนะ หากคุณเป็นหญิงคุณก็เป็นผู้หญิงที่สตรองเข้มแข็งนะ หากคุณเป็นชายคุณก็เป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนอ่อนโยนในสายตาเขา เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะ เหมือนว่าเขาในอนาคตนะคะ เขามีคุณอยู่ในอนาคตนะคะ เหมือนมีการวางแผนว่าจะเจอคุณหรือว่าจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะทางความคิดแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอาจจะรู้ว่าตอนนี้คุณอาจจะมีคนเข้าหามากมายนะ เขาก็พร้อมที่จะลงแข่งขันนะคะในสนามรบสนามรักครั้งนี้นะคะ ดูนะคะไพ่อยากบอกอะไร ช่วยเหลือ ผลกระทบ เด็กดี สื่อสาร รับช่วงต่อ เขาคนนี้นะคะอยากจะมาดูแลคุณช่วยเหลือคุณนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เขาอาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบกระทันหันนะคะ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ หรือว่ามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ หรือว่าพูดคุยกับคุณ หรือว่ามีการ ปรับความเข้าใจกับคุณนะ หากมีเรื่องกันหรือมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เขาพร้อมนะคะที่จะลงสนามการแข่งขันครั้งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณอาจจะมีคนเข้าหามากมายนะ แต่ว่าเขาก็มิอาจนะคะ มิอาจที่จะ เสียคุณไปให้กับคนอื่นได้นะคะ มาดูไพ่คู่บุญนะคะ อยากจะบอกอะไร สื่อสาร มีคุณค่า ร่มเย็นเป็นสุข มองการไกล แบ่งปันสุข เขาคนนี้นะเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ คุณเป็นสิ่งมีค่าในชีวิตของเขานะคะ เขาอยากจะมีการทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณคือเป้าหมายของเขานะคะ ที่พร้อมจะ ทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์แล้วนะคะ พร้อมที่จะเหนี่ยวไก พร้อมที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะ ในการพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่า เขารู้สึกสบายใจนะ หรือว่าอบอุ่นหัวใจเมื่อมีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสามารถ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่แล้วรู้สึกสบายอกสบายใจนะ เป็นสิ่งที่ร่มเย็นเป็นสุขใจสุขกายระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่ชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือนะชอบบริจาคได้ชอบช่วยเหลือผู้คนหรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ มีศีลที่เสมือนกันได้นะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะหรืออาจจะมีการสื่อสารมาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ มาดูไพ่มีเธอนะคะอยากบอกอะไร อุปสรรค วางแผน มีทางเลือก มุ่งมั่นตั้งใจ เขารู้ว่าตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีผู้คนเข้าหาหรือว่าคุณมีทางเลือกมีตัวเลือกมากมายนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเขาก็รู้ว่าเขามีคู่แข่งนะคะเขาก็ไม่หวั่นนะพร้อมที่จะสู้กับคู่แข่งเหล่านั้นที่มาจีบคุณนะคะ เขาจะใส่ความพยายามความมุ่งมั่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขามีการวางแผนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ